สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมา PVP กันในโหมดสามัญเพื่อนๆ และทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือทีมเฟย่า Ragnarok ครับ ก็สำหรับทีมนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ ตอนช่วงที่เฟย่าออกมานะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับจากที่เล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมนี้เนี่ย damage มันขาดไปนิดนึงเพื่อนๆ คือ combo มันอะเกือบจะปิดศัตรูได้นะครับ แต่มันปิดไม่ได้ไงทำให้ทีมเฟย่า Ragnarok เนี่ยมันเลยไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับล่าสุดเพื่อนๆ นี่เลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของอาเจเฟย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพเงาของฮาติครับสำหรับความสามารถของมันเนี่ยแน่นอนว่าในโหมด PVP นะครับไม่สามารถใช้งานได้ครับ แต่ที่เราต้องการเนี่ยก็คือดีเลยเพื่อนๆ พลังครับ เพราะมันได้พลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยเลยครับ ไม่นับพลังป้องกันกับพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นมานะ อันนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนของแถมมากกว่านะครับ และนอกจากนี้นะครับการมาถึงของมาเอลเพื่อนๆ กับความสามารถเมตตาของเขานะครับที่จะสามารถเพิ่ม damage ให้ตัวละครที่เขาไปลิงก์ได้ฟรีๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งผมคิดว่า สอง อย่างเนี้ยเพื่อนๆ มันน่าจะช่วยเพิ่ม damage ทำให้พอที่จะปิดทีมศัตรูได้นะครับ กับทีมเฟย่า Ragnarok นะ ก็อาหารที่กินเนี่ยถ้าเกิดพลังไม่เยอะนะครับ เราก็ควรจะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้ใช่ป่ะ มันก็จะได้เกือบ สองแสนสามหมื่น นะครับ แต่ผมคิดว่าดวงผมดีเพื่อนๆ น่าจะเจอคนพลังไม่สูงเยอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมขอเอาชัวร์แล้วกัน กินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีไปเลยครับ ค่าพลังของผมเนี่ยอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะ ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะสู้สาม meta ที่ดุเดือดตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วมา สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ โอเคครับ ก็ทีมแรกที่เจอนะครับ โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก มาเจอเป็นทีมเผ่าไม่ระบุเฉยเลยนะ ก็มาครับ ลองดู combo เราครับ ไป โอ้โห กินหลบหลีกมาด้วย เออ แต่เฟย่า เฟย่าแรงอยู่นะครับ ตายไหม โอเค สองแสนสี่เพื่อนๆ เรียบร้อย <laughs> โอเคครับ
わらわに逆らうつもりです。
เรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับ โอ้โห เรามาเจอเป็นทีม ดัดนรกป่านะครับ เล่นเกตไม่ตายนะ โคตรเสียเปรียบเลยแบบนี้ ไม่เป็นไร ลองดูครับ ไป อ่ะ ลองดูดัดตายเปล่า
これは私が決めたことです。やっ。
ขี้
覚悟なさい。
โอเค โอ้โหแรงมากแสนเจ็ด
僕は絶対負けない。
เออโคตรแรง ก็ต่อไปคือป่าเพื่อนๆ อ่ะยิงมา ไม่เข้าไม่เข้า
これはどう？
อันนี้ก็ไม่กลัวครับเรามี ดี เอ็น เอ อยู่นะครับ damage รับไงก็ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแต่อันนี้คือ ผมจะเก็บได้ไหมเนี่ยป๋า ลองดูแล้วกัน อาจจะได้นะ ไป โอเค เมื่อกี้เลี่ยงผิดไปหน่อยนะครับต้องใช้ ดี เอ็น เอ ก่อนถ้างั้น เออแต่ได้อยู่สวย โอ้โหดูดิเพื่อนๆวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ดี เอ็น เอ โคตรโกงนะ พี วี พี เรียบร้อยครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมมาเอลแล้วนะครับโอ้โหค่าพลัง ถ้าเรากินอาหารเพิ่มค่าพลังเนี่ยเราได้เปิดก่อนแล้วนะ โอเค มาร์กาเร็ต Elizabeth เดี๋ยวผมรวม ดี เอ็น เอ ดีกว่า ให้เขาหวดไปอยากหวดหวดไป ผมต่อยเป็น มาร์กาเร็ตก่อนแล้วกัน อันนี้ skill น้อง ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเพิ่มเกรดอยู่แล้วนะครับหนึ่งจุดนะ แล้วก็หวดไปครับดูดเลือดก่อน เออตายไป โอ้โหไม่คีครับเอาจริงนะปัญหาอย่างเดียวของเฟย่าเนี่ย คือไม่คีเพื่อนๆถ้ามันคีเนี่ยโคตรแรงนะ ก็ตอนนี้ขอ ดี เอ็น เอ อย่าตายพอถ้าไม่ตายคือจบครับ
光あれ。
เออหวดมา เบาๆหน่อยเบาๆเบากับน้องหน่อย เออสวยมาก เรียบร้อย โดนระงับเอฟเฟกต์ไปแล้วมามาเอล มาเอลต้องตาย ถ้าไม่ตายคือจบ ไปครับ ตายไหม เรียบร้อยหกแสน โอ้โหแต่มาเอลไม่ตาย อืมโคตรกำ โอ้โหนิดเดียว คือมาเอลมันตายไปตัวแรกนะครับแล้วมันก็เกิดใหม่ของ Elizabeth นางฟ้านะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เฟย่าเนี่ยน่าจะดับ
愚か者にさ
โอเคเฟย่าลาก่อน ต้องให้ ดี เอ็น เอ แบกแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> ดี เอ็น เอ อาจจะแบกได้อยู่ครับ โอเคศัตรูยอม <laughs> เรียบร้อย โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเจอครบเลยนะครับ สามทีมนะสำหรับทีมเฟย่า Ragnarok เนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมว่าเล่นได้นะ ที่สำคัญค่อนข้างเก่งเลยนะครับ คือ comp ทีมเนี่ยทั้งเฟย่านะครับแล้วก็บุญฮิวอ่ะ มันทั้งแรงมันทั้งมี debuff ในตัวกันอยู่แล้วนะครับ และที่โคตรโหดเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆคำอวยพรพระสุธา ดี เอ็น เอ ครับ หรือว่า ดี เอ็น เอ เวอร์ชัน Ragnarok นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งเพื่อนๆ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับ มันเหมือนมีความสามารถกัน one hit ให้กับทีมเราทั้งทีมอะซึ่งก่อนหน้านี้ comp Ragnarok อะมันยังไม่มีตัวที่แบบมีประสิทธิภาพมากนะครับทำให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็เลยใช้งานได้ไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆ ดี เอ็น เอ Ragnarok นะ เป็นของดีประจำซีรีส์ Ragnarok เลยครับ นอกจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์จะเทพแล้วนะครับ เอกลักษณ์เนี่ยก็ทำมาเพื่อ พี วี พี โดยเฉพาะเลยนะ เมื่อตนเองใช้ skill ใน พี วี พี จะสามารถถอน effect buff แล้วก็ debuff ที่ติดบนตัวศัตรู สาม อันได้นะครับ พร้อมกับมาเพิ่ม damage ที่สร้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ effect buff และ debuff ที่ถูกถอน หนึ่ง อันด้วยนะ จะเห็นได้ว่าตอนที่น้อง ดี เอ็น เอ ulti อ่ะเพื่อนๆศัตรูทีมมาเอลอ่ะ buff โคตรเยอะใช่ป่ะ ดี เอ็น เอ ก็ถอนหมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเธอเองได้นะครับ ก็ลองคิดดูเพื่อนๆศัตรูโดนถอนไป เก้า อันอ่ะจาก สาม ตัวนะครับ เพิ่ม damage ที่สร้างขึ้นมาถึง สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างเอามาเคาน์เตอร์ทีมเผ่านางฟ้าระดับหนึ่งเลยนะ skill ของพวกเผ่านางฟ้าเนี่ยมันชอบมี buff นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな。